พูดคำที่ขัดหู ดูเธอจะเก่ง พูดเองบ่นเองอยู่ได้ทุกๆวัน เรื่องงอนก็เป็นแชมป์ เธองอนได้นาน ไม่รู้ว่าไปจำมาจากไหน เตือนทุกครั้งก็เชื่อกันดี แต่พรุ่งนี้ก็ทำมันใหม่ ชีวิตที่ต้องเหนื่อยหน่ายไปอย่างนี้มันไม่สนุก ถ้ารักมันเจอกับความเบื่อ จะเหลือได้นานเท่าไหร่ก็อยากถาม แฟนเก่าไม่เคยสอนหรือไงฮะ หรือเธอมั่นใจที่ทำมา ปรับปรุงสักนิด นิดเดียวนะ ไม่รักกันไม่มาพูดหรอก รักเธอก็เลยขอ กันหน่อย ที่ทำแบบเธอมันไม่ดีเท่าไหร่ เหมือนฟังแค่ผ่านหู มันไม่เคยเข้าใจ มีความอดทนแต่ไกลหมดแล้ว เตือนทุกครั้งก็เชื่อกันดี แต่พรุ่งนี้ก็ทำมันใหม่ ชีวิตที่ต้องเหนื่อยไปอย่างนี้มันไม่สนุก ถ้ารักมันเจอกับความเบื่อ จะเหลือได้นานเท่าไหร่ก็อยากถาม แฟนเก่าไม่เคยสอนหรือไงฮะ หรือเธอมั่นใจที่ทำมา ปรับปรุงสักนิดนิดเดียวนะ ไม่รักกันไม่มาพูดหรอก ดึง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 ดึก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 ดึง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  ดึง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  เตือนทุกครั้งก็เชียร์กันดีแต่พรุ่งนี้ก็ทำมันใหม่ ชีวิตที่ต้องเหนื่อยไปอย่างนี้มันไม่สนุก ถ้ารักมันเจอกับความเบื่อ จะเหลือได้นานเท่าไรก็อยากถาม แฟนเก่าไม่เคยสอนหรือไงฮะ แฟนเก่าไม่เคยสอนหรือไงฮะ หรือเธอมั่นใจที่ทำมา ปรับปรุงสักนิดนิดเดียวนะ ไม่รักกันไม่มาพูดหรอก จะเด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 